ครับวันนี้ผมก็จะพามาดูสกิล Sole Control นะครับ โดยสกิลนี้เป็นสกิลพลังอวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา ซึ่งคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ละเอียดที่สุดบนโลกใบนี้ เพราะว่าจากการหาข้อมูลทั้งหมด คลิปที่ละเอียดที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาจากช่อง eFootball Lab ครับ ส่วนที่เหลือมันไม่ค่อยมีใครอธิบายแบบทำคลิปละเอียดขนาดนั้น ส่วนทางคุณอมาเดอุสเขาไม่เคย mention เกี่ยวกับผลของสกิลนี้เลยครับ เนื่องจากฝั่งเขาไม่ได้มีความเชื่อเหมือนกับคนไทยที่เชื่อว่ามันทำให้เลี้ยงดีขึ้น เป็นเหมือนแบบสกิลพลังอวยในความคิดของผม เออาแม่งใส่ทุกตำแหน่ง เดี๋ยวก่อนอื่นไปดูประวัติมันก่อนนะครับ ไปดูตั้งแต่ที่มาจุดเริ่มต้นของมัน ใน PES สองพันสิบเอ็ด นะครับ ได้มีการเพิ่มสกิลใหม่เข้ามาในเกม ชื่อว่าสกิล Step on Skill โดยคำอธิบายของสกิลนี้ก็คือเป็นการเพิ่มเทคนิคและความแม่นยำ เมื่อใช้ท่า L Feint Drag Back Turn Drag Back หรือ Back Heel Feint หรือเมื่อแตะบอลด้วยฝ่าเท้านะหลักๆสกิล Step on Skill นี้ก็คือเป็นการเพิ่มเทคนิค และความแม่นยำในการใช้งานฝ่าเท้านั่นเองครับ ซึ่งสกิลนี้จะอยู่ใน PES สองพันสิบเอ็ด ถึง PES สองพันสิบสาม เมื่อเข้าสู่ PES สองพันสิบสี่ ที่ใช้ Engine ใหม่อย่าง Fox Engine ได้ตัดสกิล Step on Skill ออก ส่วนท่าหลอกที่สกิลนี้ช่วยอย่าง L Feint มันคือท่า Cut Behind นั่นเอง จะไปอยู่ในสกิลใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในภาคนี้คือสกิล Precise Touch ส่วนสกิล Drag Back Turn Drag Back และ Back Heel Feint ก็ไม่ได้มีการ mention ในสกิลไหนเลยครับ แต่อาจจะมีการใช้งานในเกมโดยปกติ เมื่อเข้าสู่ PES สองพันสิบห้า ท่า L Feint หรือ Cut Behind ก็ได้ถูกทำเป็นสกิลใหม่ครับ เรียกว่า Cut Behind and Turn ซึ่งก็ยังใช้จนถึงณปัจจุบัน ส่วนสกิล Precise Touch ที่เพิ่มเข้ามาเมื่อภาค สองพันสิบสี่ ก็ได้ถูกนำออกไป ในระหว่างนี้ตั้งแต่ PES สองพันสิบห้า จนถึง PES สองพันสิบแปด ยังไม่มีการกล่าวถึงการใช้ฝ่าเท้าในสกิลไหนเลย และสกิลที่เกี่ยวกับฝ่าเท้าเหมือนกับ Step on Skill ไม่มี จนกระทั่งเข้าสู่ PES สองพันสิบเก้า ได้มีการเพิ่มสกิลใหม่เข้ามา ชื่อสกิลว่า Step on Skill Control คำอธิบายของมันก็คือเปิดใช้การ Step on Ball เมื่อหลอกหรือว่า Turn บอลก็คือ Step on Ball นี้มันน่าจะหมายถึงการเหยียบบอลหรือคลึงบอลด้วยฝ่าเท้านะครับ ระหว่างที่หลอกหรือว่า Turn บอล โดยสกิลใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในภาค สองพันสิบเก้า นี้ก็ถูกใช้ต่อเนื่องจนถึง PES สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ยุค eFootball ในยุค eFootball ที่เปิดตัว ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือ eFootball ยี่สิบสอง Step on Skill Control ได้เปลี่ยนชื่อใหม่มาเป็น Sole Control โดยคำอธิบายสกิลก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมกับภาค สองพันสิบเก้า เลย แต่ว่ามันก็มีจุดหักมุมนะครับ มาดูที่คำอธิบายล่าสุดกัน ไม่รู้ว่าโคนามิไปแอบเปลี่ยนคำอธิบายตั้งแต่ตอนไหนนะครับ คำอธิบายล่าสุดของมันเขียนไว้ว่าเปิดการ ผู้เล่นจะควบคุมบอลโดยการใช้ฝ่าเท้ามากขึ้นนะครับ เมื่อหลอกหรือว่า Turn บอล ดังนั้นแล้วคลิปนี้ผมก็จะไปทดสอบนะครับว่าสกิล Sole Control มันจะช่วยขนาดไหนครับในการเพิ่มการใช้ฝ่าเท้าขณะที่หลอกหรือว่า turn มันจะทำให้เร็วขึ้นไหม หรือว่ามันจะทำให้แม่นขึ้นกว่าเดิม หรือยังไง เวลาเลี้ยงมันจะเลี้ยงคล่องหรือเปล่า ผมก็จะทดลองทั้งหมดนะครับ ก็ไปดูในเกมกันเลยครับ ผมได้ edit นักเตะ สองคนเพื่อเปรียบเทียบกัน โดยนักเตะทั้งสองคนนี้ จะมี ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทั้งความสูง ทั้งเรื่องโมเดล ท่าทางการเลี้ยง โดยสิ่งที่แตกต่างกันก็คือคนนี้นะครับ คาโมรอฟ เขาจะมีสกิล Sole Control ครับ ส่วนคนนี้ครับ ซากอนยี่ เขาจะไม่มีสกิล Sole Control ครับ แต่จะมีสกิล Marseille Turn Scott Move และ Cut Behind and Turn เพื่อใช้ทดสอบ ในวันนี้นะครับ โอเค มาดูผลการทดสอบกันครับ ในท่า Finesse Dribbling นะครับ จะพบว่ามันเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ Sole Control ไม่มีผลอะไรเลย มันใช้เวลาเท่ากัน ท่าทางก็จำนวนครั้งก็เท่ากัน ระยะทางก็เท่ากันทุกอย่าง แสดงว่า Sole Control ไม่มีผลต่อความเร็วในการใช้ Finesse Dribbling นะครับ ต่อมาครับ Scott Move จากการใช้ท่า Scott Move ก็จะเห็นว่ามันเหมือนกัน มันเหมือนกันแบบแทบไม่ต่าง ไม่รู้ว่าต่างหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆมันเหมือนกันมาก ถ้าให้ผมสรุปก็การใช้ท่า Scott Move Sole Control ก็ไม่ได้ไปทำให้มันเร็วขึ้นหรืออะไรเลย ท่า Cut Behind ก็เหมือนกันเป๊ะๆเลย สรุปแล้ว Sole Control มันก็ไม่มีผลนะครับ จากประวัติของสกิลนี้ที่ผมเล่าไป มันก็ได้แยกกันออกมาตั้งนานแล้ว แยกผล มาดูซีดาน Turn หรือ มาร์เซย์ Turn ทั้งสามแบบกันครับ จากที่ผมให้ดูก็จะพบว่ามันเหมือนกันเป๊ะๆครับ เหมือนกันมาก เหมือนจะแบบเอาง่ายๆผมสรุปเลย Sole Control มันไม่ช่วยในการใช้ท่าหลอกนะครับ หรือการ feint แล้วมันช่วยอะไรกันแน่ งั้นต่อไปผมจะมาดูที่การเลี้ยงบอลนะครับ จะคอยสังเกตว่ามันจะต่างหรือไม่ต่างยังไง โอเคครับ เรามาดูการเลี้ยงก่อนครับ เริ่มจากคนไม่มีสกิลก่อน นี่ การใช้ฝ่าเท้าก็มี จังหวะนี้ก็ใช้ฝ่าเท้านะ ใช่ ดูดิ ไม่มี skill นะ ผมจะ test หลายๆรอบนะครับ เนี่ย มีการใช้ฝ่าเท้านะครับ งั้นทดสอบอีกรอบหนึ่งก่อนจะไปเปรียบเทียบ พยายามดูมูฟเมนต์มันอยู่นะครับ ยังเอาตัวรอดได้ มีการเหยียบบอล ต่อไปจะดูตัวที่มีสกิล Sole Control ครับ ก็ไม่ได้ใช้ฝ่าเท้านะ เนี่ย แต่ตอนพิงบอลมันใช้ฝ่าเท้าแทบทุกตัวอยู่แล้ว เดี๋ยวทดสอบหลายๆรอบดู จังหวะพิงก็จะใช้ฝ่าเท้าอยู่แล้วนะ มาดูรอบสุดท้ายกันครับ ผมว่าฟิลเลี้ยงมันก็เหมือนเหมือนกันนะ จะเรียกว่าใช้ฝ่าเท้าได้ไหม เอาจริงๆมี Sole Control ใช้ฝ่าเท้าอาจจะเร็วกว่านะจังหวะนี้ อันนี้เรียกว่าฝ่าเท้าเหรอ เดี๋ยวดูตัวที่ไม่มีก่อนนะ จะได้เปรียบเทียบฟิลได้ จังหวะแตะไปชิดตัวเหมือนกันเลยนะ แตะหลบ นี่ ถ้าหยุดบอลก็ใช้ฝ่าเท้าแน่นอน สำหรับการเลี้ยงบอลนะครับ ผมว่ามันไม่ต่างกัน คือมันไม่แทบไม่เห็นความต่าง มันไม่รู้ว่าต่างตรงไหนด้วย ฟังมาถึงตรงนี้ ต่อไปมาเปรียบเทียบการ turn บอลนะครับ อย่างเช่นนี้ อันนี้ตัว ไม่มีสกิลนะครับ ถ้าหยุดบอลยังไงมันก็ใช้ฝ่าเท้าครับ เพราะว่าผมทดสอบนานมากนะครับสำหรับสกิลนี้ เดี๋ยวลองดูภาพช้าครับ ถ้าวิ่งเร็วเร็วๆหน่อย มันใช้ฝ่าเท้าหยุดแน่นอน อันนี้ตัวมีสกิล Sole Control นะ มันก็ใช้ฝ่าเท้าเหมือนกันนะ คือผมทดสอบทั้งวันนะ มันไม่เห็นความต่างเลย เขา อาจจะมีท่านี้ ตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้มีสกิล ใช้ฝ่าเท้าได้นะ อย่างเช่นท่านี้ อันนี้คือตัวมีสกิลนะครับ ผมทดลองทั้งวัน ผมก็เห็นว่าตัวไม่มีสกิลมันก็ทำได้เหมือนกันนะ ผมก็ใช้ ฝ่าเท้าได้นะ อันนี้เหมือนกันเป๊ะเลย กับตัวที่ไม่มีสกิล เอ๊ะ กับตัวที่มีสกิล คุณดู เหยียบบอลแล้วพลิกปั๊บ แม้แต่การ turn บอลนะ ผมก็ยังเห็นว่า ตัวไม่มีมันก็ใช้ อย่างเช่น Finesse Dribbling เนี่ย ถ้ามันจำเป็นต้องใช้มันก็ใช้เหมือนเดิม ไม่แน่ว่าอาจจะ บางจังหวะใช้ฝ่าเท้าดีกว่า แล้วตัวที่มี Sole Control อาจจะเลือกใช้ฝ่าเท้าในจังหวะนั้น ก็อาจจะเป็นไปได้ ฟังมาถึงตรงนี้คุณอาจจะสงสัยนะครับว่า เฮ้ย แล้วมันช่วยอะไร คือจากการทดสอบมันตัวที่มีสกิลกับตัวที่ไม่มีสกิล มันก็ทำได้เหมือนกันทั้งหมด ไหนจะถ้าหลอกมันไม่ได้เพิ่มความเร็วอะไรเลย แล้ว Sole Control มันมีไว้ทำไมกันแน่ สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดนะครับ คือท่า Knock On ครับ ทำได้เฉพาะ พี ซี และคอนโซล ในการเตรียมการยิง อันนี้ตัวไม่มีสกิล เนี่ยเขาจะใช้ข้างเท้าในการแตะนะครับ หลังเท้าหรือข้างเท้าด้านนอก ในการแตะเป็นการแต่งบอลสำหรับไว้ยิง ส่วนตัวที่มีสกิล Sole Control นะครับ เนี่ยคุณดู สิ่งที่ต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้งาน Knock On นี่มันคล่องกว่า ใช้ปุ๊บแล้วเหยียบปั๊บเลย เนี่ยคุณดู สำหรับการใช้ Knock On นั้นจะช่วยให้ยิงดีขึ้นนะครับ เพราะเป็นการแต่งบอล แต่งเตรียมพร้อมสำหรับยิง หรือเปิดก็ได้ จ่ายบอลก็ได้ อันนี้แหละครับคือผลจริงๆของ Sole Control นอกจากท่า Knock On แล้ว ผมก็ไม่เห็นความต่างที่มันชัดเจนของสกิลนี้เลยครับ จนกระทั่งผมนึกได้ว่าการจะดูคำอธิบายสกิลของเกม eFootball นี้ มันต้องไปดูในภาษาญี่ปุ่น เนื่องจากอย่างเช่นสกิล Weighted Pass คือเขาแปลมาไม่ถูกในตอนที่ผม research ข้อมูล แล้วโคนามิค่อยไปเปลี่ยนทีหลัง ดังนั้นสกิล Sole Control นี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกันที่เขียนมาคำอธิบายในภาษาอังกฤษเขียนมาไม่ถูก ผมก็เลยจะพาไปดูในภาษาญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นของภาษาญี่ปุ่น มันเขียนไว้ว่าโอไมวะโมชิเดรุไม่ใช่นะครับ อ่า เอาจริงๆผมอ่านไม่ออก แต่พอไปแปลแล้วมันแปลว่าเมื่อเรา tap หรือ turn จะใช้ฝ่าเท้าในการ control บอลมากขึ้น tap ก็คือการจับบอลนะครับ หรือแตะบอล ดังนั้นผมจะมาทดสอบการจับบอลในเกมนี้ครับ ว่ามันจะใช้ฝ่าเท้ามากขึ้นจริงๆหรือเปล่าอ้ออีกอย่างคือ แล้วทำไมคำอธิบายในภาษาอังกฤษ มันใช้คำว่า feint ที่แปลว่าเป็นท่าหลอก อันนี้ก็งงกับโคนามิเหมือนกัน แต่ภาษาญี่ปุ่นผมเอาไปแปล ไม่ว่าจะใช้ Google ใช้อะไรแปล มันเป็นการ tap ทั้งหมด งงเลย โอเคครับ ก็จะมาทดสอบการจับบอลของนักเตะที่มีสกิล Sole Control นะครับ นี่นะครับ เมื่อผมใช้ Rainbow Flick นักเตะจะใช้ฝ่าเท้าในการเอาบอลไปเล่นต่อนะ อันนี้คือตัวที่มี Sole Control นะ ก็ยังใช้ข้างเท้าด้านในอยู่นะครับ จะมีบางจังหวะที่ใช้ฝ่าเท้าแบบชัดเจนมาก เพราะผมทดสอบมาเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็ยังว่าจะยังจับจังหวะไม่ได้ ดูจังหวะนี้กันครับ แต่งบอลปุ๊บ เหยียบบอลนะครับ นักเตะจะพยายามใช้ฝ่าเท้าเพื่อแต่งบอลมาเล่นต่อในการจับบอล จังหวะนี้คือจากผมทดลองมาทั้งวันสังเกตได้ดีที่สุดแล้วครับ แต่บางจังหวะมันก็ไม่ใช้นะครับ มันจะเลือกว่าจังหวะไหนเหมาะสมสำหรับการใช้ฝ่าเท้า ในการเอาบอลลงนักเตะจะใช้ฝ่าเท้ามากขึ้น เนี่ยคุณดูปั๊บจังหวะนี้ก็เหมือนกัน มันตกพื้นแล้ว เหยียบบอลลง บางจังหวะมันก็ไม่ใช้นะครับ นี่จังหวะนี้สวยเลย เอาบอลลงปั๊บ บอลเด้ง ใช้ฝ่าเท้า ตบบอลลงไป เพื่อเอามาเล่นต่อ ต่อไปก็จะเปรียบเทียบกับนักเตะที่ไม่มีสกิลดูบ้างครับ มันก็ใช้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าสกิลนี้มันเป็นการเพิ่มโอกาสในการใช้ฝ่าเท้ามากขึ้น ไม่ใช่เป็นการปลดล็อกให้ใช้ฝ่าเท้าได้ เพราะนักเตะทุกตัวมันก็ใช้ฝ่าเท้าได้ทั้งหมดนั่นแหละครับ ไม่ต้องมีสกิลมันก็ใช้ได้ แต่นักเตะที่มีสกิลจะใช้ได้มากขึ้น อันนี้ไม่มีสกิลนะ มันก็ยังเหยียบได้ ดังนั้นถ้าให้สรุปสกิลนี้นะครับ เป็นสกิลที่เอาไว้ทำท่า Knock On นะครับ คือท่านี้ side บอลไปข้างหน้า แต่งบอลรอยิง แล้วก็เป็นสกิลที่มีไว้สำหรับปลดล็อก Control Double Touch หรือ Special Double Touch ครับ ส่วนในการนำมาใช้งานเพื่อให้เลี้ยงคล่องขึ้น ผมก็ว่ามันไม่ต่างนะสำหรับผม ส่วนสิ่งที่ช่วยได้ดีขึ้นก็คือ ผมว่าเป็นจังหวะจับบอลด้วยฝ่าเท้า นักเตะจะรู้สึกว่าจังหวะมันจะฉลาดกว่าตัวที่ไม่มีสกิล เหมือนมันจะจับบอลเลือกใช้ฝ่าเท้าจับบอลในจังหวะที่ดีกว่า ก็เป็นสกิลที่เหมาะสำหรับบางคนนะครับ ผมว่าสกิลนี้ มันก็ไม่เป็นสกิลที่โกงหรืออะไรเลย ดังนั้นแล้วในเรื่องของการเลี้ยงครับ คือให้คุณไปเน้นที่เรื่อง ball touch frequency มากกว่า หรือความถี่ในการสัมผัสบอลนะครับ การเลี้ยงผมอาจจะเจาะลึกให้อีกทีหนึ่งนะครับ ให้ผมสรุป Sole Control อีกรอบหนึ่งก็คือ ผมว่ามันไม่มีประโยชน์สำหรับการเลี้ยงครับ มีประโยชน์สำหรับการจับบอลในบางจังหวะ หรือพลิกบอลในบางจังหวะ ถ้าถามว่ามันใช้งานบ่อยกว่านักเตะที่ไม่มีสกิลไหม ผมก็บอกว่าบ่อยกว่า แต่มันก็ไม่ได้ห่างกัน ผมว่ามันเพิ่มโอกาสในการใช้ฝ่าเท้ามาเล็กน้อย ไม่ได้เพิ่มมาก ดังนั้นแล้วหากนักเตะคุณสมมุตินักเตะคุณมีช่องว่างระหว่างเหลืออีกหนึ่งสกิลที่จะต้องใส่สกิลให้ ถ้าคุณเลือกระหว่าง Sole Control กับ Long Range Curler Long Range Shooting One Touch Pass Double Touch Through Passing พวกนี้คุณเลือกสกิลอื่นครับ อย่าอย่ามาเลือก Sole Control มันค่อนข้างเปลืองโควต้านะครับสำหรับผม ก็ทั้งหมดก็เป็นบทสรุปของ Sole Control นะครับ อันนี้ก็เป็นจากประสบการณ์จากการที่ผมทดลองมาทั้งหมดนะครับ ก็คิดเห็นยังไงก็สามารถเม้นได้ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ donate ได้นะครับ เพราะว่าผมทดสอบนานอยู่นะครับ ผมก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะทำอยู่ทั้งเช่น เรื่องของการเจาะลึกระบบแท็กติกของโค้ช เรื่องระบบ network ที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับระบบเน็ตของโคนามิ หรือคนยังไม่เข้าใจอีกเยอะ เรื่อง play style ของนักเตะก็ยังไม่ได้ทำเลย แล้วก็เรื่องทดสอบยิบย่อยแบบเยอะแยะมาก ทั้งเรื่องทดสอบมือประตูเอ่ยทดสอบอะไรเอ่ยครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกัน